5. ทุพจภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้ว่ายาก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุผู้ว่ายากดังนี้ ยากคาที่บุคคลจับไม่ดีย่อมบาดมือได้ฉันใด ความเป็นสมณะที่บุคคลปฏิบัติไม่ดีย่อมฉุดเข้าไปในนรกฉันนั้น กรรมที่ย่อหย่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง วัดที่เศร้าหมองและพรหมจรรย์ที่พึงระลึกถึงด้วยความระแวงสงสัย ทั้งสามอย่างนั้นไม่มีผลมาก หากภิกษุพึงทำกรรมใดก็ควรทำกรรมนั้นให้จริงจัง ควรบากบั่นทำกรรมนั้นให้มั่นคง เพราะทำเครื่องละเว้นที่ประพฤติอย่างย่อหย่อน รังแต่จะเกลี่ยธุลีลงใส่ตัว 6. อิสสาปกติอิตถีวัตถุ เรื่องหญิงขี้หึง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่หญิงขี้หึงและแก่บริษัทสี่ดังนี้ ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะระลึกถึงความชั่วบุคคลย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ส่วนความดีทำไว้เถิดดีกว่า เพราะทำแล้วระลึกถึงภายหลังบุคคลย่อมไม่เดือดร้อน 7. อาคันตุกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุอาคันตุกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุอาคันตุกะผู้อยู่ในเมืองชายแดนดังนี้ เมืองชายแดนได้รับความคุ้มครองทั้งภายในและภายนอกฉันใด เธอทั้งหลายจงคุ้มครองตนให้ได้ฉันนั้น ขณะอย่าได้ล่วงเลยเธอทั้งหลายไปเสีย เพราะเหล่าชนที่ปล่อยให้ขณะล่วงเลยไปย่อมเศร้าโศกแออัดอยู่ในนรก 8. นิคัณฐวัตถุ เรื่องนิครน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ สัตว์ทั้งหลายผู้ละอายในสิ่งที่ไม่ควรละอาย และไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอาย ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไปสู่ทุคติ สัตว์ทั้งหลายผู้เห็นสิ่งที่ไม่ควรกลัวว่าควรกลัว และเห็นสิ่งที่ควรกลัวว่าไม่ควรกลัว ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไปสู่ทุคติ 9. ติทิยสาวกวัตถุ เรื่องสาวกเดียรถีย์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่สาวกของเดียรถีย์ดังนี้ สัตว์ทั้งหลายผู้เห็นสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษ และเห็นสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิย่อมไปสู่ทุคติ สัตว์ทั้งหลายผู้รู้สิ่งที่มีโทษว่ามีโทษ และรู้สิ่งที่ไม่มีโทษว่าไม่มีโทษ ชื่อว่าถือมั่นสัมมาทิฏฐิ ย่อมไปสู่สุคติ นิรยวรรคที่ 22 จบ